สวัสดีวัยรุ่นปลาลังใบทุกคนนะครับ อยู่กับผมบ่าวนัทนะ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาเก็บลูกกวักกันนะครับ ก็แรกวันก่อนก็เก็บไปแล้วนะครับ เว้นได้มา2 วัน ก็สั่งให้เก็บแล้วนะ ก็เลยต้องมาเก็บแล้วนะครับแม่กาสั่งให้เก็บก็เก็บนะครับ <laughs> ก็เก็บลูกกวักอยู่3 วันแล้วนะครับ3 วันติดๆเลยนะ ไม่พักสักวันนะครับ เก็บลูกกวัก <laughs> แล้วว่านะครับผมไปเก็บก้องปีนะ แล้วว่าที่ไปเก็บก้องปีก็ลูกอ่อนมากเลยนะ แม่กาก็สั่งให้เก็บนะครับ ผมนี่เก็บไปสั้นหัวไปเลย <laughs> ลูกอ่อนมากนะครับ แม่กาก็มาสั่งให้เก็บมันอ่อนนัดตึงอะลูกเกี้ยวเป็ก ถ้ามาผมเก็บเป็นไหมผมเก็บเป็นนะครับ แต่ว่าแม่กาก็ลูกแบบไว้ดูแล้วนะว่าเอาลูกประมาณนี้นะครับ ผมก็ตื้อลูกกวักไปวัดเลยนะครับ ตื้อลูกกวักแล้วไปวัดที่ลูกกวักอีกที่กันแล้วนะ เล่ไว้เหมือนตาตาวันนะครับ แล้วก็ยังเคี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเก็บเสร็จแล้วใช่ไหม เก็บเสร็จตึงก้นเอาไปกองไว้ที่บ้านนะครับตึงเมกาก็มาก้นขึ้นรถนะครับ มาจังนะ เมกาสั้นหัวเลยนะครับ <laughs> ลูกอ่อนมากนะครับ ยังไม่เกที่นะลูกยังอ่อนๆอยู่เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นป่าไปดูนะครับ ว่าอ่อนเกไหนนะเดี๋ยวเกี่ยวแป๊กดิ เกี่ยวจุดๆเลยแหละว่า ก็แม่กาก็วักแบบไปให้ดูเลยนะครับ ว่าเอาลูกประมาณนี้นะ ก็จะให้เลยนะครับ เอาไปเลย2 ตัน 80 กิโล <laughs> หักไป2 ตัน 80 กิโลนะ ล็อก <laughs> ก็วันนี้นะครับ ผมก็มาหักส่วนของผมต่อแล้วนะ ส่วนของผมก็หักกลางที่สองแล้วนะครับ กลางแรกหักไปได้2 ตันนะกลางนี้กลางที่สองนะครับ ก็หักกลางแรกยังไม่ได้รดน้ำที่นะก็มาหักกลางที่สองแล้วนะครับ <laughs> ห่างกัน2 วันนะครับ ก็หักกลางแรกวันนี้แหละวันศุกร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็มาหักกลางที่สองเลยนะ หักกลางแรกวันศุกร์นะครับ เมกาก็โตมาให้หักนะ เมกาโตมาให้หักก็หักนะครับ ไม่ต้องแรงไรมากนะ <laughs> หักก็หัก แต่ต้องเหลือตักนิดนะครับ อย่าเอาลูกอ่อนแรงนะ ลูกอ่อนแรงเดียวมันเสียนะครับ เอาไปทำอะไรไม่ได้นะ โอเคครับไปหักลูกกวักกันเลยวะนะครับ อะไรเปล่าวะ
ที่เกี้ยวเรียกว่าไง
ที่เราไปเก็บกล้องวิวไหม
เออนั่นแหละไอ้เปล่าฮักโยนฮักโยนพอไหมฮะเจ็บ
ไม่กล้ารักแบบไว้เลยเร็ว
มันเกี้ยวเกินเลย
<laughs> นี่เคี้ยวไหม
วิ่งไม่ใจ
เคี้ยว
กันนี้เร็วไป
<laughs> ล็อกเลยว่า
เตรียมมั่งนี่เรียกว่าแหน่เอ้ย
ปั๊ม <laughs> โยนลงน้ำหมดเลย เก็บหาย ได้ไหม
โอ้ ไปแล้ว
เออเอา อย่าเกี่ยวแรงนี่
นี่ได้อย่างนั้น บอกขึ้นเก้าเก้า นี่อ่อนมาก
อ่อนว่ะ
พอว่าอ่อนเที่ยวนี่เก้ามันไม่เก้า นี่หน่อยได้นี่ นัดนี่เป็นแผลเอ็ด
นี่ขึ้นปูนเนี่ยนี่ นี่
กินรสงานแล้วนี่ จ้างตีนนัดนะ
อ่อน
อ่อนอยู่แล้วเราได้ เขาได้อยู่
<laughs> อ่อนมังเกี่ยว เดินเกี่ยวอ่อนเกี่ยวอ่อนเนี่ย <laughs> ไม่เล่นว่าทุกมั่งเลย ป่ารอดเม็ดเลยว่าทุก มาเก็บของตัวเองไม่ตกก่อน เลือกไม่ตกเลยตกอะ วันนี้เป็นเป้แล้ว หนาวแล้ว
ว่าไม่ขึ้นคุยแบบนี้ เจ้าเก้า ไม่เลย
เป็นเป้แบบนี้ก็ไม่เอาแล้วเลย หนาว เอาไว้ให้วัว นี่ลูกนี่แดงแล้ว
ดีนี่
นี่ถ้าช่วยได้แบบนี้ นะ นี่ หนาว จ้ะ ลูกนี่ช่วยเลยถ้าไม่หนาว โอเคนะครับก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ตอนนี้กำลังกวาดขึ้นรถนะครับ ก็เก็บเอาไม่มากนะ เพราะว่าลูกมันยังเคี้ยวเคี้ยวอยู่เลยนะครับ พอเล็มๆเอาได้นะ <laughs> แม่กาโตแก้ไปเอาแล้วนะครับ โอเคโอเคโอ้ไปไหนไปไหน โยนไหนได้คนโยน คนรับพอได้วิ่งรับกัน โอเคนะครับก็ก้นลูกกวักขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่โลนะครับ แต่ก็เก็บเสร็จแล้วนะ ไม่อ่านเก็บมากนะครับกลัวมันเคี้ยวอยู่เลยนะ นี่ก็เคี้ยวเคี้ยวนะครับตีในกรองเงินแดงๆก็แซงนะครับแซงมากเกินตอนนี้ อยู่ในกรองนี้ช่วยเลยนะแต่ว่าพอมาได้จริงๆนะครับเคี้ยวนะ ก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวก้นลูกกวักไปบ้านก่อนนะ แล้วก็รอแม่ค้าให้มารับลูกกวักนะครับ ไปกลับบ้านก่อนร้อนมากตอนนี้ เหนื่อยกัน3 วันแล้วไม่ได้หยุดตี โอเคนะครับผมก็ได้ค่ายลูกกวักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกกวักน้ำหนักได้460 กิโลนะครับ ก็ราคาลูกกวักตอนนี้ก็ราคา9 บาทนะ ก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปดักปลาไหลกันต่อนะ ไม่เหนื่อยนะครับเก็บลูกกวักเสร็จแล้วก็จะไปดักปลาไหลต่อลาวนะ ผมก็ได้ทำกล้องเล่นไม้มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ากล้องเล่นที่ผมทำขึ้นมาคืออะไรนะครับไปกับไปดูกัน ก็นี่นะครับ คือที่มันตุกลั่นนะ ผมทำขึ้นมานะครับ ก็ผมเห็นหลายคนนะก็จ่ายแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ก็ไม่มีสูตรไม่มีรูปแบบนะ ตัดเอามาเจียมกัน ทุกคนดูลายเจียม ไม่ใช่เจียมนะครับ โป <laughs> นะไม่ได้เจียมนะครับ <laughs> ก็ทำมั่วๆนะไม่มีรูปแบบนะครับ ก็ตัดเจือมตัดเจียมก็ตัดอยู่หลายทีเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้นะ ตาซี่ด้วยนะครับเป็นสีดำ ก็ทำแบบนี้ผมว่าสะดวกว่าแบบรถพ่วงข้างนะครับ แบบรถพ่วงข้างมันใหญ่นะแล้วก็ไปจ้าเปลืองน้ำมันนะครับ แบบรถเครื่องแบบนี้ก็ไปไวว่านะครับแล้วก็สะดวกนะเวลาเจอลุ่มเจออะไรเราสามารถ ลบลีกได้นะครับรถพ่วงข้างลบไม่ได้นะต้องลงกลุ่มกลุ่มกลุ่ม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเอาลั่นตั้งบนนี้ให้ดูด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะตั้งได้ไหมนะครับก็ยังไม่ได้ทดลองตีเหมือนกันนะ ลองตั้งดูนะครับว่ามันจะปังไหม สตาร์ทได้ไหมสตาร์ทได้ ตั้งได้นะครับ เดี๋ยวจะตั้งให้มันถูกซอบเลย ไม่ปังนะ ว่ามันจะปังนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ก็ลั่นจำนวน80กระบอกนะ4ซอบนะครับ อ๋อป้านเลย ได้ ป้านเลยนะครับ ก็ตรงนี้ยังสามารถตั้งเพิ่มได้เลยนะตรงนี้ คือยังกว้างเลยนะครับตรงนี้ ก็สามารถตั้งได้เลยนะครับตรงนี้ตีโล่งมากเลย ก็ลั่นจำนวน80กระบอกนะครับตั้งได้บายๆเลยนะ สามารถตั้งได้200ลูกนะครับ ผมคิดไว้นะไม่รู้ตั้งได้จริงไหม <laughs> ก็ป้านลาวนะครับแบบนี้ สุดยอดเลย ป้านครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะครับว่าผมนั่งสบายไหมนะครับ นั่งได้นะครับสบายเตะกว้างด้วยนะ เตะกว้างมากนะครับ เตะอย่างโล่งเลยนะครับสามารถตั้งมัน แล้วก็ตีสตาร์ทนะครับตรงนี้ก็โอเคนะ ก็ตีสตาร์ทนะครับก็ไม่ติดลั่นนะครับสามารถสตาร์ทได้นะ สตาร์ทได้นะครับ ป้านหลาแบบนี้นะครับป้านเฮ้ยสุดยอด ไว้ครับ ก็สามารถมอบได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเหนื่อยเดี๋ยวนะได้มาตั้งแต่ตอนเช้านะครับตอนนี้ไปเก็บลูกวักนะครับก็นี่เดี๋ยวผมจะไปจมลั่นต่อนะครับแต่ว่าไม่ได้ใต้แล้วนะ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเหมือนนะ เดี๋ยวเจอกันไหมนะครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปจมลั่นแหละ เดี๋ยว กลับไปดู ไปแล้วจบลั่นแล้ว